อ่ามามาส่ง มาเด้อ ไป มาเลยมาเลยมาเลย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 เออนะไป ไปส่งแล้วอุ๋งๆจะไปทำงานแล้วครับ ไหนลูกอยู่ไหน ฮะ นี่เบื้องหางกรึกกรึกดีหาง เอ อุ๋งๆมาส่งทุกวันมาส่งทุกวันครับมาส่งทุกวันนี่นี่นี่มาเฝ้าทุกวันเลยนะครับ มาส่งทางทุกวันเลยอ่ะ shake hand หน่อย shake hand อ่ะ นี่เห็นไหม <laughs> เออ นั่งลงนั่งลง เออนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นี่ อ่ะนั่งลงมา shake hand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  นี่ นี่ <laughs> เออ อุ๋งๆไป